ด้านขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษนะคะเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดจัดกิจกรรมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมร่วมกันเก็บขยะชายฝั่งทะเลและเรียนรู้การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากขยะพลาสติกค่ะ นายเชิดศักดิ์ชุ่มนาเสียวนายอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นประธานเปิดกิจกรรมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ตำบลไม้รูดโดยมีองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหมู่เกาะช้างร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดและหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นที่หาดทรายสองสีอำเภอคลองใหญ่กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการเก็บขยะชายฝั่งทะเลและการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหาดทรายสองสีรวมถึงการสาธิตการแปรรูปขยะพลาสติกเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เช่นป้ายแหล่งท่องเที่ยวบล็อกปูถนนเก้าอี้นั่งและกระถางต้นไม้ซึ่งได้รับการสาธิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เวสวรรค์ล่ากาศจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นางสาวกฤติกาชัชวาลผู้จัดการสำนักงานองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหมู่เกาะช้างค่ะซึ่งก็ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของกิจกรรมคือการใช้เทคโนโลยีแปรรูปขยะพลาสติกเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนและเพิ่มคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้งานได้จริงโดยกิจกรรมนี้มุ่งหวังให้ตำบลไม้รูดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนและรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งสร้างความตระหนักให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
วันนี้โดยสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงหรืออพท.หมู่เกาะช้างก็ได้จัดกิจกรรมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ตำบลไม้รูดนะคะค่ะ กิจกรรมวันนี้ที่เราจัดขึ้นนะคะเราก็มีวัตถุประสงค์ก็คือเป็นการ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวด้วย การนำเทคโนโลยีนะคะในเรื่องของการแปรรูปขยะพลาสติกมาจัดทำผลิตภัณฑ์พลาสติกแล้วนำมาใช้ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะอันนี้เพื่อให้เกิด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยเราจะใช้วัสดุต่างๆที่เป็นส่วนประกอบในแหล่งท่องเที่ยวเช่นตัวเก้าอี้ป้ายแหล่งท่องเที่ยวนะคะซึ่งจะทำมาจากตัวพลาสติก เหลือใช้เช่น ตัวฝาพลาสติกนะคะตัวถุง เรานำมาเป็น เปลี่ยนแปลงแปรรูปเป็นตัววัสดุที่ใช้เช่นเก้าอี้นะคะตัว กระถางต้นไม้พวกนี้ค่ะ
ที่ห้องประชุมท่าเรือโอเชียนฟลอนจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยพลเรือเอกอารักษ์แก้วเอี่ยม ที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ร่วมกันแถลงข่าว การแข่งขันตราดรีแกตท่า 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2568 ที่ปากน้ำตราด ท่าหน้าเรือโอเชียนฟลอน การแข่งขันเรือใบในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมระดับนานาชาติครั้งแรกของจังหวัดตราด โดยจะมีนักกีฬาเรือใบจากทั้งไทยและต่างชาติ ร่วมแข่งขันในรุ่น Optimist และ ILCA ทั้งประเภทชายหญิงในช่วงอายุ 8-15 ปี 15-18 ปี และรุ่น Open การแข่งขันจะเป็นเวทีให้ผู้เข้าร่วมได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และประชันฝีมือ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้กล่าวว่า การแข่งขันครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมกีฬาเรือใบให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มเยาวชน และสร้างรายได้ให้กับจังหวัดตราด รวมถึงผลักดันให้ตราดเป็นสนามแข่งขันกีฬาทางทะเลระดับนานาชาติ นอกจากนี้นะคะยังจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาค่ะ
คือหนึ่งเนี่ย เราได้มีสามารถได้รับการคัดเลือกนักกีฬานะครับเพื่อจะเป็นตัวแทนทีมชาติในอนาคต อันนี้เป็นสิ่งแรก สิ่งที่สองเนี่ย ได้รับเรื่องการส่งเสริมเรื่องด้านการท่องเที่ยว เพราะเนื่องจากนักกีฬามาแล้วก็จะมีครอบครัวมีพ่อแม่มา อย่างกล่าวคราวนี้นักกีฬา150 คนที่ว่าเนี่ยผมคิดว่าพ่อแม่ที่มากับเด็กเนี่ยอย่างน้อยก็อีก100 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้น สถานที่นี้ก็น่าจะรองรับได้ประมาณ200 กว่าคนนะครับ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเขาต้องดูเนื่องจากเราแข่งกันเป็นรุ่นเด็ก เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดไปด้วยนะครับ สมาคมก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการมาตรฐานการแข่งขัน ให้มีคุณภาพ แล้วก็สมกับที่เป็นการแข่งขันในระดับนานาชาติ วันนี้ผมพาเจ้าหน้าที่มาดูนะครับมาดูแล้วก็สำรวจ และในอนาคตเนี่ยในอนาคตจะส่งทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยเพื่อมาทดสอบครับ จังหวัดตราดเท่าที่ทราบมาคือมีลมทุกฤดูกาลนะครับ เหมาะสมในการที่เราจะฝึกซ้อมการแล่นใบรวมทั้งการจัดการงานการแล่นใบคลื่นลมไม่รุนแรงนะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการแข่งขันครับจัดการแข่งขัน